ฉันจะพาเธอลอย
เฮ้ย ได้เลยครับจ่าเจน
ลอย เธอฉันจะอ้วกอ่ะ
ผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้ว
ทำผมอย่างนี้ก็หล่ออยู่เหมือนกันนะ
ปลอมค่ะความจริงใจไม่มีอีกแล้ว
พี่เจนนี่สวยไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ
สวย
สวยเหมือนวันพรุ่งนี้เลย
สวยไม่เปลี่ยนแปลงสวยเหมือนวันพรุ่งนี้
สวยเหมือนวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็สวยเหมือนวันนี้
กูจะไม่สวยขึ้นแล้ว
<laughs>
ถ้าไทยกวดเหรียญเยา
เออแปลว่าอะไร
กระเทยไทย
ใช่ <laughs> รู้ด้วยเหรอ
ลูกเหลินยาวเหลินยาวอู้ชี้มาเลยเหลินแก้สิเหลินยาวแข่งกันไหมแข่งกันป่ะเอาเหรอ
<laughs>
เออแข่งกับเด็กดีกว่าชนะแล้วมันจะแบบ
สะใจดิ
<laughs> สีฟ้าใครอยู่สีฟ้าไหนเราเล่นเก่งอ่ะสีเขียวอ่ะสีเขียวอันดับ3เครื่องมันลวนอีก
เก่ง
เยอะเยอะเยอะสวัสดีค่ะเจนนี่อาร์มสตองค่ะ
เฮ้ย
แต่ฮาร์ด
เล่นฟิตเนสเยอะดิ
ตอนนี้อยู่กันที่ไบเทคบางนานะจ๊ะวัน่นี้เรามาทำกิจกรรมกันที่
ไบเทคบางนา ใช Space Journey Bangkok นะจ๊ะเป็นเขาเรียกอะไรนะ
นี่สเปซ
Exhibition เกี่ยวกับอวกาศ
อวกาศแม่ชื่อมันก็แปลอยู่แล้วเนาะ
ใช
ใช่ไหมวันนี้ดูวันนี้เราจะลอยกันฉันจะพาเธอลอย
่ เฮ้ย ได้เลยครับจ่าเจน
ลอย จ่าเจนคืออะไร
เอาเป็นจ่าไงต้องมียศไงเป็นแบบนักบินเป็นอะไรอย่างงี้ต้องมียศหรือเปล่า ผู้กองเหรอจะเป็นผู้กองเหรอ
กูเป็นจ่าเลยอ่ะกูเป็นชายแท้แล้วอ่ะป่ะเดี๋ยวจ่าเจน
ไหนครับนะ
ชายแท้อีก
ใช่แล้วอีก
ไปค่ะเดี๋ยวจ่าเจนจะพาทุกคนไปลอยกันจ้า
ไป ตกใจหน้าแดงแจ๋เลย
ก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะโซนข้างหน้ามันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร
เออ
space cafe ซึ่งจะมีแบบเครื่องเล่นอะไรให้ลองเล่นกัน
ใช่มีร้านขายน้ำเนาะแล้วก็จะมีพวกเครื่องเล่นต่างๆที่ให้ได้เล่นกันก่อนที่จะเข้าไปข้างใน
ได้ ตอนนี้ โอเคไปเดี๋ยวเราเล่นกัน เอ้ยมันเลือกเกมมันเร็วมาเร็วภูมิชายแท้ชอบเล่นเกมให้ภูมิเลือกเลยอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องเล่นอะไรเหรอคะ
มันมีเกมอะไรบ้างครับ
เครื่องเล่นเกม VR ครับ
VR อ๋อมันจะมีกี่เกมให้เลือกอะคะ
เยอะอยู่ครับแต่ถ้าที่แบบยอดนิยมก็จะมี
เยอะนี่คือหมายถึงเกมใช่ไหมฮะ
เกมเยอะ
อ๋อ
เหมือนคำตอบเราจะไม่ใช่เหมือนอยากจะให้เขาตอบว่า
ไม่ใช่ หนู มีเกมไหนแนะนำไหมครับในนี้
ถ้าแนะนำแบบยอดนิยมที่นี่นะครับก็จะมี
ยอดนิยมเลย
Halloween Night กับไดโนเสาร์ครับ
เฮ้ย
ขึ้นมามันเป็น VR มัน VR อ้าวแล้วเราจะถ่ายได้ไงอ่ะแป๊บนึงนะแล้วกูจะมองเห็นได้ไงอ่ะฮะ
ใช่
ใส่ VR ไปด้วยแล้วก็ถืออันนี้ไปด้วยเหรอโอเคเดี๋ยวเรามา recap กันว่าเป็นไงเธอฉันจะอ้วกอ่ะฉันถอดออกเลยอ่ะเมื่อกี้มันเป็นแบบมันเป็นทางแบบเฮ้ยอันนี้อะไรเจอผีแล้วเหรอ
เมื่อกี้เจอแมงมุมยักษ์
เจอผีอ่ะอ้าวแล้วยิงอะไรกดยิงอะไรอ่ะ
ยิงแมงมุมไหม
เอาเหรอมันต้องกดยิงแมงมุมยักษ์เหรอ
ไม่รู้เห็นมันเป็นแมงมุมก็ตกใจก็ยิงไปก่อน
ภูมิไม่จะอ้วกบ้างเหรอ
จ่าแล้ว
อุ้ยอุ้ยสั่นตูดสั่นตูดมันเป็นอะไรภูมิทำไมสั่นตูดอ่ะ
ผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้ว ผีโผล่ผีโผล่
ผีโผล่โอ๊ยผีโผล่แล้วสั่นตูดอ่ะ
ใส่กางเกงดีๆผีโผล่แล้ว
ผู้ชายมันอดทนได้เนาะนี่จะอ้วกแล้วแต่ผู้ชายมันยังไงโอ้ยังเล่นอยู่เลยค่ะจบแล้วภูมิจบแล้ว เป็นไง
สนุกนะแต่มึนเลยอะ
ทำผมอย่างนี้ก็หล่ออยู่เหมือนกันนะ
ปลอมค่ะความจริงใจไม่มีอีกแล้ว ความจริงใจเป็นศูนย์
<laughs>
ใครๆก็ดูออก
เหมือนอยากได้อะไร
อยากได้อะไรตอบแทน
เหมือน ชมเหมือนอยากได้อะไรเป็นไงเกม
สนุกมาก
นี่คือ
แต่ว่า โคลงเคลงไปหน่อย
ถอดตลอดเวลาถอดแล้วใส่ถอดแล้วใส่แต่ภูมิคือใส่ไม่ถอดเลยอะ
ใส่ ไม่ถอดเลยเพราะ
ใส่ยับ
มองไม่เห็น
มอง เป็นไงฉัน
เลยไม่มึนไงไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็นเฮ้ยสนุกทุกคนให้มาลองเล่นแต่ว่าเล่นเกมอื่นนะที่ไม่ใช่เกมนี้
มันสนุก ทำไมอะ
จะอ้วก
<laughs> เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเดินเล่นข้างในกันดีกว่า
บาย
พี่เจนนี่สวยไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ
สวย
สวยเหมือนวันพรุ่งนี้เลย
สวยไม่เปลี่ยนแปลงสวยเหมือนวันพรุ่งนี้
สวยเหมือนวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็สวยเหมือนวันนี้
กูจะไม่สวยขึ้นแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
<laughs>
พอแล้วเหรอ
ใช่พอแล้ว
แต่สวยมันต้องสวยแบบเปลี่ยนแปลงหน่อยไม่อยากสวยเหมือนอดีตอะ
ทำไมอ่ะพอแล้วแค่นี้พอแล้ว
ดูรูปกูอดีตไหมล่ะเนี่ย ดูรูปกู
ได้ค่ะขึ้น insert เลยนะคะ
อันนี้อยู่กับใครอยู่กับ คุ
ชื่อโฟมค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปใน
ณโฟม
Space Journey นะคะ
โอเค
อุ้ย
ป่ะ
นึกว่าเดอะทอยจะพาไปลอยเหรอ
จะพาไปลอยเหรอ
อ๋อลอยอังคารลอยอังคารไม่วันนี้วันจันทร์
อ้าว แล้วใส่สีชมพูมาด้วย
ลอยอุ้ยอังคารเลยอ่ะ
ใช่ อังคารเลย
ลอยอังคาร
อังคาร
อุ้ยอากาศคูโบงอีก
คุมโปง
ก็อยากจะพาพี่เจนนี่ไปเล่น gyroscope เครื่องนี้
อุ้ยพี่ภูมิอยากเล่น
ตอนไหนพูดตอนไหน
ใช่ไหมคะต้องลองค่ะ
พี่ภูมิอยากเล่นไคโรสโคปวงวนอันนู้น
VR ยังเกือบอ้วกกันอยู่เลย
<laughs> มันเป็นยังไงอะไคโรสโคป
ใจโรสโคปเป็นยังไงครับ
มันจะหมุนแบบตามแรงจีค่ะ360องศา
โอเคไปเข้าข้างในกันจ้า
ไปค่ะเดี๋ยวเชิญค่ะ
ไปค่ะอันนี้ห้องแรกเข้ามา
ห้องนี้จะเป็นห้องดาวเทียมของไทยเรา
อ๋อเหรอ
ของไทยเอง
ตัวนี้จะเป็นตัวโมเดลจำลองของไทยเรา
เรา เทียมของไทยที่เราจะรู้จักคือไทยคมปะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วค่ะ THEOS
อ๋ออันนี้คือเป็นรุ่นใหม่เลยอ๋อรุ่นปัจจุบันแล้วใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้จุดเช็คอินอันนี้แนะนำว่าต้องถ่ายรูปเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องถ่ายต้องมีคือใครที่มาที่นี่แล้วอยากลงโซเชียลต้องตรงนี้เลย
อ้าวแล้วเจนนี่กับภูมิต้องถ่ายรูปอย่างนี้ใครจะเป็นคนถ่ายล่ะ
แน่นอน อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตั้งกล้องไว้กับพื้นเนาะ
โอ้
แป๊บ
ถ่าย
โห
นึงนะตั้งกับพื้นแล้วก็คือวางคว่ำด้วยนะวางคว่ำด้วยนะ
เสยขึ้นมา
แล้วถ่ายเพดานเมฆไปเลย
เหรออันนี้มันเป็นยังไง่ไหนมันเป็นยังไงทำไมมัน
ใช ที่โบกมือให้นักบินอวกาศได้
ถึงควร
เนี่ยค่ะโบกมือแล้วเขาจะโบก
เอาเหรอมึงหลอกกูปะเนี่ยแป๊บนึง
นี่เดี๋ยวดูนะคะ
เหมือนเด็กโดนหลอกอ้าวทำไมเธออ้าวทำไมเขาบายบายให้เธออ่ะ
เขาเป็นเพื่อนกัน
เพราะว่าอยู่มานานรู้จังหวะเขาว่าเขาจะโบกตอนไหน
สรุปหลอกกูค่ะ
ใช่ค่ะ
หลอกโอเคอ่ะงั้นไปถ่ายรูปกัน นี่ยูริอเล็กเซเยวิชกากาลินอุ้ยไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ยินชื่อเต็มเลยอ่ะเป็นครั้ง
ใช่ปกติเคยได้ยินแต่ยูริกากาลิน
ยูริกากาลินแล้วเมื่อกี้
ใช่แล้วก็อีกยูริหนึ่งก็คือ
ยูริ Red Alert
ยูริเลนเลย
<laughs> กระเทยพอได้ยินยูริปุ๊บคิดถึง Red Alert งงมาก แล้วห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เป็นชิ้นส่วนของแบบของจากของจริงเลยใช่ไหม
ของจริงค่ะอย่างอันนี้ก็เป็นประตูเปิดปิดยา
ใช่อันนี้มาจากปักกิ่ง
ปักกิ่ง
ใช่เพราะว่าของจริง
ของจีนค่ะ
นั่นของจีนนั่นของจริง
อ๋อ
ไม่ใช่ของจริง
อ๋อ
ไม่ประเทศจริงไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออ่าไต้กวนเหลินนะไต้กวนเหลินนะ
ไต้กวนเหลินรู้ออกแปลว่าอะไร
คนไทยไง
แต่ว่าถ้าไต้กวนเหลินเยา
เออแปลว่าอะไร
กระเทยไทย
ใช่
รวมรู้ไต้กวน
เฮ้ยรู้ด้วยเหรอ
เหลินยาว
เหลินยาวเหลินยาวอู้ชี้มาเลยเหลินแกสิเหลินยาว
ใช่ เหลินยาว
เออ
แกสิเหลินยาวแกสิเหลินยาว
แกน่ะสิเหลินยาว แกนั่นแหละเหลินยาว
มีใบไหมมีใบไหม ไปละไปไหนแล้วไปไหนหาไม่เจอเมื่อกี้เดินหายไปแล้วบอกว่าโรมบอกว่ากลัว
ค่ะ พาน้องมา
โฟมหรือเปล่า
ตบ โฟมบอกว่ากลัวตบมุกไม่ทันก็เลยตามเพื่อนมาด้วย
ไม่ได้มาตบ
ใช่ค่ะ
ไม่
มุกนะ
ตบอะไร
ตก
ตบหนูครับตบหนูครับ
ตบ แป๊บนึงนะเจมินายคืออะไรหรอ
คือตัวนี้ค่ะ
เออ
ไหน
กระสวยอวกาศ
อ๋อเหรอ
ออกเสียงดีๆนะกระสวยเอา
กระสวย
ฮะ
ลูกของแบบ
อ๋อนี้เหรอคือชื่อ Mercury Gemini เหรอ
ใช่ค่ะมันเป็นโครงการเจมินายตัวเนี้ยชื่อเมอร์คิวรี
อ๋อโครงการเจมินายอ๋อ เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะเอาใหม่
พอบอกว่าข้อมูลถูกต้องหรือผิดไหมนางโฟมมันเริ่มตัวสั่นแล้วมันบอกว่าเอาใหม่พี่เหมือนหนูจะพูดผิด <laughs> สรุปคือ
คือกระสวยอวกาศตัวเนี้ยชื่อว่าเมอร์คิวรี
กระสวยอวกาศชื่อว่า Mercury
จากโครงการของเจมินาย
จากโครงการเจมินายโอเค
เจมินาย ได้โดนไหม
เขาบอก don't touch เนี่ย
ไม่ได้โดนค่ะ
ไม่จริงเห็นโดนไหม
นี่ค่ะนี่
โดนไหมฟ้องโด
ดู ดูมือไม่โดนค่ะไม่โดนไม่โดน
น ไม่โดน เหมือนเพื่อนแกล้งกันเหมือนกันเนาะเหมือนเพื่อนแกล้งกัน
คือแขนนะสุดแค่นี้
รู้ไหมตอนนี้หนึ่งอย่างที่อยากเล่นกับโฟมมากที่สุดคืออะไรรู้ปะ
คืออะไร
ก็คือกระโดด
ต้นไม้กินคน <laughs> ปาโฟมไปเดินเล่นกัน
ไปค่ะ
เดินผ่านอันนี้เขาเรียกอะไรจรวดปุ๊บเดินผ่านปุ๊บกำลังจะเลยไปแล้วนะนางโฟมบอกว่า
ใช่ค่ะจรวด พี่ลองดูขนาดก่อนได้ค่ะขนาดจำลองของจรวดแต่ละลำ
หมายถึง อ๋อ แต่ละลำแล้วเมื่อกี้เธอบอกว่าเพื่อนเธอเลือกขนาดไหน
ใช่
กูว่าไม่ใช่ขนาดจรวดแล้วแหละพวกมึงเดินผ่านกันแล้วแบบหูภูมิไปก่อนเลยจะคุยกับโฟมตรงนี้เรื่องขนาดจรวด
ใช่ค่ะ เลือกได้นะ
อ๋อนี้เหล่านี้คือจะเป็น รถที่ไปลงจอดบนดาวต่างๆที่เคย
สถานเขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบว่าไปตั้งสถานี
ตัวเนี้ยจะเป็นของ ไปสำรวจจะมี
สถานีดวงจันทร์
ตัวนี้คือตัวจำลองยันบัญชาการอพอลโล
เฮ้ย
อพอลโล
ใช่ขนาดเท่าของจริงเลย
ยาน มันเป็นยานก็เลยบัญชาการแต่ถ้าเกิดไปค่ายมวยอะ
ก็คือบัญชาเมฆ
บัญชาเมฆ
<laughs>
บัญชาเมฆ
แล้วอันเนี้ยนั่งแบบนั่งธรรมดาไม่ได้นะคะ
เฮ้ย
ต้องยังไงมันต้องนั่งแล้วใส่มงคลเหรอ
ต้องไป เห็นเก้าอี้ไหมคะเก้าอี้ก็คือนั่งแบบ
อุ๊ย นั่งยังไง
นอนเหรอ
อย่างนี้ไป
อ๋อหลังมันลงมาด้านนี้เหรอ
ใช่หลังอันเนี้ยคือพนักพิง
แล้วขาขึ้นอย่างงู้นเหรอ
ใช่เวลาเขานั่งขึ้นไปก็คือ
อ๋อเหรอ อ๋อเป็น feel เหมือนแบบเขาเรียกอะไรคือเตรียมขึ้นเครื่องเล่นแบบขึ้นไปข้างบนนี้เหรอ
ใช่ เขาจะ
อัน
อ๋อ
แหง
นี้พนักพิงอันนี้พนักงานอันนี้พนักงาน
ใช่ค่ะ
<laughs> พนักพิงกับพนักงาน
สวัสดีค่ะ
งาน เราออกไม่ได้เพราะ
เพราะเป็น manager ค่ะ
นี่คือ
ถ้า ลาออกก็คือปิดนิทรรศการไปเลยค่
Manager เหรอ
โฟมเธอคือ manager ของ
ะ
Space Journey Bangkok เหรอ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วหนูเป็นลูกประธานบริษัท
<laughs> มึงพูดเยอะจังวะ
เหงาไงบอกแล้วไม่มีเพื่อน
<laughs> ชอบ งานเนี้ยมันไม่ได้มีอยู่ตลอดไหนๆเราเป็น manager แล้วเราพูดซิว่างานเนี้ย
ใช่ สุดท้ายเดือนนี้
มัน จริงๆแล้วมันจัดถึงวันไหน
จริงๆเราจัดถึงแค่ 16 เมษายนนี้แล้วค่ะ
ใช่
เริ่ม
แล้ว
อีก
ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
เริ่มตั้งแต่ 16 ธันวา 4 เดือนเต็มๆ
โอ้โห
ใช่
เลยที่นี่
แต่ว่าคือวันที่ on air เนี่ย โครงการก็คือน่าจะหมดไปเรียบร้อยแล้วแต่สามารถติดตามได้
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวให้กำลังใจนะ
จากเพจ Space Journey BKK ค่
แป๊บ นึงนะ
เดี๋ยวให้กำลังใจนะวันที่อ่อนแอ
ะ ที่ on air ก็แพ้ไป
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรรอติดตามเดี๋ยวจะมีโครงการดีๆ
เออ
แบบนี้กลับมาจัดอีกแน่นอนเนาะ
ค่ะ
ติดตามได้ที่ไหนเอ่ย
เพจ Space Journey Bangkok นะคะ
นี
ค่ะ
โอเคจ้า
่ ไหนๆก็มางาน Space Journey Bangkok
Space Journey Bangkok อยู่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในอวกาศแล้วเราก็มาพูดถึงอวกาศกันสักนิดนึ
เกร็ดความรู้เกี่ยวกับอวกาศสักนิดสักหน่อย
ง ถูกต้องซึ่งเรื่องแรกเป็นเรื่องที่ภูมิชอบมากๆ
พักภูมิชอบค่ะชอบเหมือนกันค่ะ
ไม่ต่างค่ะอยากไปตอนนี้เลยค่ะ
เออเพราะเขาบอกว่าบนอวกาศเนี่ยเป็นบาร์ของเหมือนเป็นบาร์ที่เป็นสวรรค์ของนักดื่มสายดื่ม
<laughs> ก็ ถูกต้องเป็นแบบสวรรค์ของสายดื่มเลยซึ่งเขาบอกว่าเพราะว่าเหนือชั้นบรรยากาศโลกขึ้นไปเนี่ยมีกลุ่มเมฆก๊าซที่มีองค์ประกอบเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยประมาณ
เออ เออ
1,000 เท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางของระบบสุริยะทั้งหมด
โอ้โห
ซึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มันเยอะมากอ่ะเป็นแบบ
1,000 เท่า
1,000 เท่าคือเขาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบนะมันสามารถเอามาทำเบียร์ได้ถึง 400 ล้านล้านพาย
เออ 400 ล้านล้านพายนะหนึ่งพายคือหนึ่งแก้วใหญ่นะที่เป็นเบียร์โอ้โห
1,000 ใช่ใช่ถ้าเทียบเป็นลิตรก็คือจะอยู่ที่ประมาณ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะไป
เอาไปกินให้ตายเลยเทียบได้ประมาณ
ฮะ
189.2 ล้านล้านลิตร
โอ้โห
พูดถึงปุ๊บแตกเลยอะ
<laughs>
ข้อต่อมานะคะเขาบอกว่าเราสามารถลดน้ำหนักได้ง่ายๆนะคะเมื่ออยู่บนดาวดวงอื่นนะจ๊ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไปอยู่ในดาวที่แรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกเนี่ยมันจะทำให้
เออ ใช่ น้ำหนักตัวเราเนี่ยจะเบาลงแต่
ถูกต้องแต่ถ้าไปอยู่
ในทางกลับกันถ้าเกิดเราไปอยู่ในดาวหรืออะไรเนี้ยที่มันมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าโลกอะตัวเราก็จะหนักมากขึ้น
หนักขึ้นและที่สำคัญเขาบอกว่าอวกาศนี้จะทำให้เราสูงขึ้นด้วยนะ
ใช่ เออไม่ต้องไปต่อกระดูกเลยนะถ้าอยากจะสูงขึ้นเออไปเลยไปที่อวกาศได้เลยเพราะว่าไปที่อวกาศที่แรงโน้มถ่วงน้อยหรือแรงโน้มถ่วงไม่ค่อยมีเนี่ยมันจะทำให้แรงโน้มถ่วงเนี่ยไม่ดึงกระดูกสันหลังเราทำให้เราดูสูงขึ้นใช่
<laughs> เพราะว่า ไม่กด กระดูกสันหลังนะคะทำให้นักบินอวกาศสามารถสูงขึ้นได้
5 เซนติเมตรเลย
5 เซนเลยอ่ะ
โห 5 เซนเลยนะโคตรใหญ่
อันนี้คือสูงที่สุดใช่ไหม
เอ้ยใหญ่เลยวะโคตรสูงดิเออ
สูงอาจจะแบบสูงได้มากที่สุดคือ5 เซนหรือเปล่าอันนี้
ใช่อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
ต้องลองขึ้นไปพิสูจน์กันดูนะจ๊ะถ้าอยากสูงขึ้นไปเลยบินขึ้นไปอวกาศนะจ๊ะและสุดท้าย
เออ ใช่ เขาบอกว่าบนดาวพฤหัสและดาวเสาร์อาจจะมีเพชรเป็นฝนตกเฮ้ยฝนตกมาเป็นเพชรนี้
และ เหมือนฝนดาวตกแต่อันนี้เป็นแบบฝนเพชรตกอ่ะ
เอ
ฝนเพชรตกเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าเนื่องจากบน2ดาวนี้นะคะมีแรงกดดันสูงนะคะ
เออ อุ้ยทำไม
สูงกว่าที่ออฟฟิศ
ทำงานไม่ได้อีกเหรอทำงานไม่ได้เลยนะ
อะไรจะกลับแล้ว
จะกลับแล้วไม่ได้ไม่ให้กลับต้องเล่นตัวนี้ก่อน
ตัวนี้คือ
ตัวนี้เป็น gyroscope ค่ะเขาจะ
ใจโลใจโลเลใจโลเล
ใส่
ใจโลเลหายไปเจอจีจีพบเธอ
อันนั้นมันละลาย
อ๋อ
ละลายละลายละลายอยากให้ภูมิลองอ่ะ
เอามาดินานไหมครับนานไหม
ลองไหม
ไม่นานค่ะ
นานโห
20 นาที
โอ้
2 นาที2 นาที
ภูมิไปลองไปเร็วไปลองลองแล้วจะอะไรนะ
ติดใจค่ะ
เอ้ยติดใจผมว่าติดเหล็กก่อนตอนนี้
<laughs> ติดลงมาไม่ได้กลัวไหมกลัวไหม
น่ากลัวแหละ
กลัวเหรอ
ตั้งแต่ไปเล่นอีฮาโลวีนมา
อันนี้ใส่เหมือนสะพาย
เล่นอีฮาโลวีนมาก็น่ากลัวอยู่นะ
เพราะว่ามัน
อ้วกไงมันมือ
มึนมาแล้วใช่ไหม
เบียร์มันมือ
อันนี้เอาแค่แบบพอลองให้รู้ว่ามันเป็นยังไงก็พอนะ
ได้ค่ะ
เออ เอาให้จบไปเลยเล่นทั้งดีอย่าติด
ก็ได้
เล่นทั้งดีอย่าติ่มวะ
ขอจัดให้แรงที่สุดเลย
ได้
ติ่ม
ระดับ
ตื่นเต้นไหม
ดัน
มา
ค่ะ
เอ้ยยังไม่จบอีกเหรอ
30 วิค่ะ
30 วิได้เหรอ
30 วิสุดท้ายภูมิไหวไหม
ชีวิตที่ยาวนานมากเลยนะ
ไปค่ะเราไปกัน
ไปกัน
ไปค่ะกลับกันค่ะ
อย่าให้เจอข้างนอกนะ
มันจะทิ้งภูมิอยู่อ่ะ
อย่าให้เจอข้างนอกนะเหงื่อเต็มมือเลย
ทำไมเหงื่อแต่มือ
สนุกดี
อ๋อเหรอมันตื่นเต้นเหรอ
มันกดดันไงตื่นเต้น
มัน
ลองดูปะใส่กางเกงขาสั้นเล่นได้อยู่
ไม่เอา
แต่ได้อ้วกแน่นอน
หน้าหมาเก่งมาก เห็นเด็
นี่
กๆเยอะขนาดนี้นะคะแน่นอนว่าตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนอนุบาล
โรงเรียนอนุบาล
อ้าวรองเท้าลืม อ่ะคือใส่ออกมาเลย
หนูมันเป็นรองเท้าห้องน้ำมันเป็นรองเท้าห้องน้ำ
อะไรนะ ใส่ออกมาเลยอ่ะถอดรองเท้าแป๊บนึง
เมื่อเช้าว่าเด็กเยอะแล้ววันนี้อยู่กับเด็กทั้งวันเลยบ่า
ใช่
ยวันนี้ก็มาอยู่กับเด็กๆอีกที่โรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ
ฮะ บ้านฮาร์เบอร์
อ๋ออนุบาลบ้านฮาร์เบอร์
บ้านฮาร์เบอร์นะคะ
ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่ฮาร์เบอร์
HarborLand One Bangkok นะจ๊ะซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกันตอนนี้เด็กๆเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวไปเล่นกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูโซนที่ผู้ใหญ่เล่นได้นะคะว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ ไป
เน่และโซนที่เราเลือกเล่นเป็นโซนแรกนะคะนั่นก็คือโซนเลเซอร์นั่นเองนะจ๊ะ
อยู่แล้วเด็กผู้ชายอย่างพวกเรามันต้องยิงปืนอยู่แล้ว
ผู้ชายไหน
นี่ไง
อ๋อโอเค
เด็กผู้ชายอย่างเรามันต้องเลือกยิงปืนก่อนอยู่แล้วใช
คนเดียว
่
โอเคแต่ว่า
แต่ว่า
ตอนแรกจะเล่นกัน2คนแข่งกันเองแต่ว่าทาง
ใช่
ทีมงานบอกว่า
สาบอกว่าพี่เอาน้องๆพาร์ทไทม์มาช่วยไหมสองคนมันไม่สนุก
เดี๋ยว สองคนมันไม่สนุก
ตอนแรกก็เลยกะว่าจะแบบแบ่งทีม2-2 4คนเล่นกันแบบ2-2เป็น2ทีม
ใช่
แต่ทีนี้มาแบบว่าแข่งเลยดีกว่า4 คนเนี่ย
มันแบบ ใส่เดี่ยวได้อ่ะแบบยิงหมดไม่สนลูกใครอ่ะมันก็เลยกลายว่า
ใส่เดี่ยว ใส่เดี่ยวแม่งเลย
ตอนนี้เรามีอีก2คนนะคะนี่ฮัลโหลคู่แข่งไอพวกศัตรูนี่โอเคปาเตรียมตัวแล้วพร้อมยิงละหัวเราะอ๋อตลกอ๋อ ตลกอ๋ออ้าวไม่สวยอ๋อสวยไหม สวยด้วยแต่ตลกแข่งกันไหมแข่งกันป่ะเอาเหรอหรือเราแบ่งเป็นทีมผู้ใหญ่เด็กไหม น่าสนใจนะเอาดีนะเอาดูซิแข่งกับเด็กดีกว่าชนะแล้วมันจะแบบ
สะใจดี
<laughs> อุ้ยไม่เอาแบ่งเป็นยังไงดีอ่ะงั้นเราก็เป็นทีมเลยทีมมีภูมิใช่ไหม
ได้
แล้วก็นี้ก็ทีมพาร์ทไทม์ทีมพาร์ทไทม์แล้วก็เนี่ยแบ่งเป็น2ทีม2คนตกลงไหม ตกลงปะโอเคไป เต็มตัวเลยยิงหมดเอ้ย เริ่มเฮ้ย เอาดิมาดิกูยิงก่อนเลย ยิงก่อนเลยมาดิมาดิ กดยิงยังไงอะ
อ๋อนี่เกมสตาร์ทแล้ว
อ๋อเฮ้ยพูดระวังแกทำไมฉันยิงไม่ได้อะ
เฮ้ยโดนได้ไงวะ
แป๊บนึงมึงอย่าเพิ่งยิงฉัน reboot ไอ้นี่อยู่ เว้ย
ไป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 ไอ้หนู
เอ้ยตาย แป๊บนึงตายอยู่
โอ้ยแม่งวิ่งกันอยู่เต็มไปหมดเลย เรียบร้อยตาย ตาย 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 เหนื่อยเหนื่อยชิบ
ต้องลงไปหน่อย
เหนื่อยชิบหายเลย
เหนื่อยไหม หมดเวลาแล้วซึ่ง
เหงื่อแตกหมดเลยเนี่ย
สนุกมากโดนเด็กลุมเบอร์นี่เด็กลุมเบอร์
มันวิ่งสี่คนมันวิ่งไล่ยิงกันเลย
วิ่งไม่ไปไหนเลยอ่ะสนุกไหมภูมิ
เฮ้ยสนุกนะทำไปเล่นไป
นะ ไปดูคะแนนกันเราทีมสีชมพูดูสิต้องคะแนนนำอยู่แล้วรู้
มั่นใจเลยเหรอ
ไหนคิดว่าใครชนะคิดว่าอุ้ย ชนะที่หนึ่งคือ
สีฟ้าชนะ สีฟ้า
สีฟ้าใครอยู่สีฟ้าภูผากับโอเชียนอ้าวไหนเราเล่นเก่งอ่ะสีเขียวอ่ะสีเขียวอันดับ3เครื่องมันรวนอีก
แต่ตอนนี้เหมือนสมัยเด็กๆเล่นวินนิ่งแล้วบอกจอยไม่ดีเลยว่ะ ระบบเกมรวนซะด้วย
และเราสุดท้ายเหรอที่4เหรอพาร์ทไทม์โอเคอะคะแนนอุ้ยแต่ละนิดเดียวแหม
ห่างกัน 500 ห่างกัน 400 กว่าเอ้ยพันห่างเกือบพันอยู่นะ
ห่างกันนิดเดียวเอ้ ย อ๋อเหรอ
ใช่
อันนี้ก็พันนี่ก็ 1,200นี่ก็พันหมดเลย
พันกว่าห่างกันอยู่พันหน่อยๆห่างกันอยู่พันหน่อยๆแล้วกลายเป็นว่าสนุกไปแล้วทีนี้ เจอไอ้นู้นก็อุ้ยน่าเล่นว่ะเจอนี่ก็อุ้ยน่าเล่นว่ะ
ตอนนี้เดินผ่านอันไหนปุ๊บอุ้ยเล่นอันนี้ดีกว่าเล่นอันนี้ดีกว่าซึ่งที่เราจะพาไปเล่นคือเขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของ Harborland เลยคือมันเป็น
เป็น
monowheel เหรอใช่ไหมเขาเรียกว่า monowheel ใช่ไหมเป็นปั่นซึ่ง
เป็นปั่นกระเช้า
นี่ปั่นกับเราแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ายังไงมันเป็นยังไงน่ารักขนาดไหน
มีปั่นกระเช้ามีปั่นกระแสไหมครับช่วงนี้พอดีกระแสตกมากเลยกำลังพยายามปั่นอยู่
ปั่นยอดวิวมีไหมมีปั่นยอดวิวไหมช่วยปั่นหน่อยทุกคนช่วยเราปั่นหน่อยนะ
<laughs> มีปั่นไหม <laughs>
ไม่คือปั่น monowheel อ๋อโอ้ยภูมิโอ้ยแป๊บนึงนะตอนนี้ฉันไม่ได้ปั่น
อ๋อใช่เหรอมันต้องไปพร้อมกันเหรอ
ฉันไม่ได้ปั่นเลยเพราะว่าขาภูมิคือปั่นแล้วขามันไปฉันเหมือนเอาแตะวางเฉยๆอะแล้วขามันไปตามภูมินี่ให้ดูบรรยากาศแน่ตรงนี้ก็เห็นจุดเล่นได้หมดอู้
เมื่อยแล้วเนี่ย
นี่เข้าจุดแล้วก็คือไม่ต้องไปเตะบอลแล้วมั้งวันนี้
แต่ได้กำลังขาแล้ว
นี่มันเป็นการช่วยฝึกกำลังขาปะให้ขามันนี่ปะหรือทำให้ขาหลอย
ขาหลอย ทำให้ขาหลอยกว่าเดิมเยอะเลย
ไปเสร็จเรียบร้อย
ไปต่อไปเนื่องจากเราขี้เกียจเดินเราเห็นสไลเดอร์ทางยาวคนฉลาดและคนขี้เกียจแบบเราแล้วนั้นสไลเดอร์
ลง มันต้องเท่านานไม่จริงๆเขาบอกเขาทำมาให้เล่นอยู่แล้วเพราะว่าโซนฮาร์เบอร์มันเป็นโซนสไลด์แบบสไลด์ยักษ์อะไรเงี้ยหลายจุดมากเป็น
ใช่ ออกไปถึงหน้าวันแบงคอกอ่ะสไลด์จากตรงนี้ไปอ่ะ
<laughs> ก็คือลงไปถึงปุ๊บก็คือ
บอกป้าม้าจอดรอหน้าวันแบงคอกเลยเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้น
ขึ้นรถได้เลย
ขึ้นรถได้เลย
ล้อเล่นไปอันนี้นี่เดินเข้ามานิดเดียวลงพร้อมกันไม่ควรเนาะเพราะว่ามันดูเบียดภูมิไปก่อนเลย
Lady first ก็ได้ไปดิ
อีกแล้วเหรอ
แล้วผ้าหนูอะพิ้วๆเลยนะน่าจะลื่นอยู่ไปลองดูก่อน
แป๊บนึงแค่จะให้หนูลงคนแรกอ่ะไม่ต้องมาบิ้วเรื่องผ้าเรื่องอะไรหรอก
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ถ้าหนูใส่ยีนมาก็
ก็ไปคนแรกดีเพราะว่า
ต้องลงคนแรก
lady first เนี่ยเป็นผู้หญิงก็ต้องไปก่อนอะไรผู้หญิงก็ต้องทำก่อน
โอเคค่ะ อุ้ยมันลื่นจริงผ้าลื่นจริงไปเลยนะ
แต่ผ้าลื่น
นอนเลยอะ เฮ้ย เปิดกล้องเลย
มันไม่ลงอ่ะ
เมื่อกี้อะทำไมมันลงมาเร็วแบบ
เขาบอกเลยว่าผ้าพริ้วไงผ้าพริ้วมันไปง่ายนี่มันผ้ายีนแล้วมีเข็มขัดอีกก็เลยลงลำบากหน่อย
โอเคอันนี้เชื่อละเมื่อกี้ เห็นว่าเห็นแต่ว่าจากข้างบน
แตกแตก
แตก
แตกแตกไม่ไปสักที
หยุดไม่ได้ปะครับไม่ได้ปะคงโอ้ยแต่สนุกอ่ะไปเล่นอีกไหมไปแต่มันมีอย่างอื่นให้เล่นอีกไปเดี๋ยวไปดูกัน
มานี่เมื่อกี้เห็นวัวแวบๆเดี๋ยวไปดูวัวต่อดิ
แล้วแป๊บนึงนะเดินผ่านผู้ชายสะกิดให้เล่นอะไรวัวกระทิงแล้วก็เห็นกระโปรงก็เห็นอยู่แต่สะกิดเวอร์
แล้วใส่ กระทิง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 
ป้าไปเล่นกัน เจอแล้วไอ้เจ้ากระทิงอ้ายกระทิงกระทิงขุนนรงค์
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่หรอคนละกระทิงเน่
กระทิงมาแล้วเหรอ
กระทิงมาแล้วกระเทยก็มาแล้วเหมือนกันเจอกันจ้ะผู้ชายมันอยากเล่นมีกี่ระดับเหรอ
มีอยู่3ระดับค่ะ
เอาแรงสุด
แรกสุดคือเบอร์3
มาเลย
เบอร์ 3ใครก่อน
พี่เจนก่อน
Lady First อีก
ดูแล้วไป
อันนี้เบอร์1ก่อนนะคะไต่ระดับไปเลย อันนี้เบอร์2แล้วค่ะ
8 วินาทีเอง แล้วเขาเริ่มจากระดับหนึ่งแล้วไต่ขึ้นไปด้วยได้เมื่อกี้
ขออีกหนึ่งรอบได้ปะ
ได้ค่ะได้อันนี้เบอร์1นะคะ
<laughs>
ตัวอ่อนตัวอ่อนแล้วทำตัวอ่อน
ได้ค่ะ เอวอ่อนเอาไว้ เดี๋ยวจะปรับเป็นเบอร์2นะคะอันนี้เบอร์ เบอร์สองนะคะ ต่อไปเบอร์สามนะคะ อันนี้เบอร์สาม ถือด้วยกัน
<laughs> 20 กว่าวิ20 กว่าวิได้อยู่ได้อยู่
โอเค20 กว่าวิเหรอ
29ประมาณนั้น
1 วิ1เบอร์1เองนะภูมิเป็นไงทำไมสภาพเหมือนจะล่วง
เบอร์สองนะคะ
เบอร์ 2
เบอร์สอง ต่อไปเบอร์สามนะคะ
เก่ง
นี่เบอร์สามนะคะ
เอ้ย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  โอ้ยทำไมมัน โดนสะบัดกระเด้งไปขนาดนั้น
โอ้ยขนาดนั้นอ่ะ
สภาพตอนนี้พี่เป็นไงบ้างคะ
โอเคแล้วค่ะ
โอเคไป สนุกมากวันนี้2อันก็คือเพลิดเพลินมากเลยนะคะ
โอ้แต่เป็นสองอันที่เจอแต่เด็กๆเนาะ
ใครอยากมาเล่นก็คือตามมาได้เลยนะจ๊ะ
เออ
วันนี้ขอบคุณด้วยทั้ง2สถานที่ของเรากับ
ใช่ขอบคุณด้วยกับ Space Journey Bangkok ที่ไบเทคบางนานะจ๊ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วก็ที่ที่2นี้ขอบคุณด้วยกับ
Harborland Wonderland One Bangkok นะครับ
ถูกต้องจ้าขอบคุณทั้ง2ที่ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับรายการมีภูมิทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ของ Jennie Panhan นะจ๊ะทุกวันพุธเว้นพุธเวลา
จ้ะ
2 ทุ่มฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มานะว่าอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้เราปรับตรงไหนรับฟังแต่ไม่รับทราบเฮ้ย
รับทราบรับทราบและรับฟังนะคะโอเคแนะนำที่ไปจากทำแบบกิจกรรมสนุกๆเรามาได้ด้วยนะคะโอเคเจนนี่และภูมิไปแล้ว
หรอ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
อะไรนะ
ต้องใช้โซ่ไหมคะถ้าแน่น
ติดแน่น
อันนั้นจุงวัวจุงควายครับ
<laughs> จุงวะนี่ดูถามว่าติดแน่นไปไหมคือตอนนี้คือเลือดไม่เดินแล้ว
ขอเชือกหน่อยค่ะ ขอแน่นกว่านี้
ขอเชือกเลยเหรอ
แล้วบอกต้องใช้โซ่ไหมครับไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายครับ